ดังได้อีกวิ่งเพื่อ วิ่งเพื่อ วิ่งเพื่อ โอเคขอบพระคุณทุกคนที่ให้ความร่วมมือนะคะลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญพี่เมย์แล้วก็จุ๊บจุ๊บเนาะมาพูดเกี่ยวกับสถานการณ์กฎหมายนิรโทษกรรมที่เพิ่ง อาจจะผ่านสภาไปอาจจะไม่ถูกใจเราเท่าไหร่นักนะคะมา wrap up นะสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนาะแล้วก็
ขณะนี้นะคะขณะนี้นะคะขบวนเริ่มตั้งกันแล้วนะคะ
มาพูดว่าในลำดับต่อไปเนี่ยเครือข่ายนิรโทษกรรมของเราจะขับเคลื่อนและเรียกร้องอะไรต่อนะคะขอเรียน
ทุกคน ขบวนเริ่มตั้งกันแล้วนะคะ ตอนนี้กำลัง warm up warm up ยืดเหยียดยืดเหยียด
เชิญพี่เมย์กับจุ๊บจุ๊บค่ะ
warm up warm up แจก prop แจก prop ค่ะทุกคนมา
พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย
โอเค
ทุกคนรู้ไหมคะว่า 21 ตุลาคมที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้น เขาโหวตกฎหมายพระราชบัญญัติสร้างเสริมสันติสุขกัน พวกเราสันติสุขไหม โอเค ในสภานะคะ ตอนนี้ที่เข้าไปอ่ะ มันเรียกว่าวาระ2และ3โหวตรายมาตรา เปิดมาปึ้ง นับองค์ประชุม 318 คน โหวตว่าจะเอามาตรา 3 ที่รวมเยาวชนด้วยไหม ที่เป็นคดีมาตรา 112
ไม่รวม
โอเค พี่เมย์ spoil กันแล้วไม่รวม กฎหมายฉบับนี้นะคะ มีการโหวตกันว่าจะเห็นด้วยว่าให้ปิดประตูใส่มาตรา 112 หรือจะเปิดช่องเพียงเล็กน้อยให้กับเยาวชน แต่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เห็นด้วยเป็นส่วนใหญ่ให้ปิดประตูใส่มาตรา 112 มีเพียง 132 คนหรือ 133 คนเท่านั้นที่โหวตให้เปิดประตูให้กับการนิรโทษกรรมเยาวชนที่ถูกดำเนินคดีด้วยมาตรา 112 130 คนเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาชน อีก 2 คนคือพรรคเพื่อไทย และมีพรรคไทยสร้างไทยอีก 1 คนค่ะ กฎหมายฉบับนี้ผ่านไปอย่างรวดเร็ว ไปจนถึงการถกเถียงในมาตรา 9/1 ว่าจะให้นิรโทษกรรมประชาชนให้กับเยาวชนได้ ไม่ใช่การสร้างกฎหมายใหม่ แต่เป็นการเอากฎหมายเก่ามาใส่ให้ชัดเจนขึ้น แบบนี้เดี๋ยวมาฟังพี่เมย์กันว่ามันจะมีผลมากสักแค่ไหน ทุกคนคะ วันนี้พวกเรามายืนอยู่ที่สวนจตุจักรเพื่อวิ่งสู่เสรีภาพ แม้พวกเราจะเห็นผลการโหวตแล้ว แต่พวกเราสู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้
โอเคค่ะขออนุญาตเพิ่มเติมนะคะ จริงๆ ร่างพระราชบัญญัตินะคะ ขอมือหน่อยว่า ในนี้นะคะ ใครลงชื่อร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมประชาชนบ้างไหมคะ โอ้โห1 ใน 36,000 รายชื่อนะคะเรา 36,000 รายชื่อเราเคลื่อนไหวมาตั้งแต่ต้นปี 2567 นะคะแล้วก็จนปัจจุบันเนี่ยร่างทั้งหมดเข้าสู่สภานะคะแล้วก็เราเนี่ยได้โอกาสไปเข้านำเสนอในสภาเนี่ยวันที่ 9 กรกฎาคมแล้วก็วันที่ 16 กรกฎาคมนะคะจนวันที่ 16 เนี่ยรับหลักการวาระแรกเข้าไปซึ่งรับหลักการแค่ 3 หลักการนะคะร่างพระราชบัญญัติสร้างเสริมสังคมสันติสุข 1 2 3 ที่ไม่ใช่ร่างของ ประชาชนนะคะนิรโทษกรรมประชาชนเนี่ยตกไปตั้งแต่วาระแรกนะคะรวมถึงร่างของพรรค ประชาชนเองนะคะก็ตกไปร่าง3ร่างเข้าไปนะคะสิ่งที่เราได้เพิ่มเติมมาในชั้นกรรมาธิการนะคะจากเดิมไอ้สันติสุขเนี่ยสันติสุขถึงแค่ปี 65 นะคะประเด็นแรกที่เราได้เพิ่มมาก็คือว่าระยะเวลาที่ นิรโทษกรรมเนี่ยปัจจุบันชัวร์แล้วว่าก็คือ 1 มกราคม 48 ถึง 16 กรกฎาคม 68 นะคะอันนี้ได้ระยะเวลาเพิ่มขึ้นมาแต่ว่าหลัง 16 กรกฎาคมเนี่ยจะไม่ได้นิรโทษกรรมแล้วนะคะสิ่งที่ได้เพิ่มขึ้นมาอีกอันหนึ่งก็คือ บัญชีท้ายบัญชีแนบท้ายซึ่งแต่เดิมเนี่ยบัญชีพวกเขาอย่างเดียวนะคะ12ฐานความผิดเป็นพวกของสันติสุข1 2 3เนี่ยเขาทำความผิดแค่1 2 3 12ฐานแต่ว่าก็ได้เพิ่มครอบคลุมมานะคะแต่ว่าประเด็นสำคัญก็คือไอ้บัญชีแนบท้ายเนี่ย มันไม่รวมมาตรา112และไม่รวมมาตรา110ถามว่า ข้อเรียกร้องของราษฎรตั้งแต่ปี 63 เป็นต้นมาข้อเรียกร้องหลักมันคือการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์นะคะ112เนี่ยเป็นปัญหาที่สืบเนื่องจากใจกลางจากข้อเรียกร้องของการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์นะคะ ข้อเรียกร้อง3ข้อประยุทธ์ออกไปแล้วก็จริงแต่ว่า2ปีที่ผ่านมาเรามีนายกจากการเลือกตั้งก็จริง3คนด้วยกันนะคะมันทำศาลรัฐธรรมนูญทำให้กระบวนการประชาธิปไตยอ่อนแอนะคะข้อ2ของข้อเรียกร้องของคณะราษฎรก็คือการร่างรัฐธรรมนูญใหม่ ร่างยากร่างเย็นเหลือเกินนะคะแต่ว่าก็ต้องถือว่า มันกำลังจะเริ่มนับหนึ่งแล้วนะคะในการแก้ไขรัฐธรรมนูญแต่ว่าข้อ3การปฏิรูปสถาบันกษัตริย์นะคะเราเรียกร้องปัจจุบันเพียงกันแค่นิรโทษกรรมคดีทุกคดีซึ่งรวมมาตรา112ด้วยกับไม่ได้รับการตอบรับนะคะ ข้อเสียของเรื่องนี้นะคะ ก็คือว่า มีคนอย่างน้อยอีก 44 คนจริงๆบวกๆเนาะบวกคนที่ถูกดำเนินคดี 112 ทั้งหมดเนี่ยประมาณ 300 คนจะไม่ได้รับนิรโทษกรรมในระลอกนี้แต่ข้อ ไม่รู้ข้อเด่นหรือเปล่า การเคลื่อนไหวต่อไปของพวกเรามันกลับจะชัดเจนมากขึ้นว่าอะไรคือปัญหาหลักของเรื่องนี้นะคะแล้วก็มันเป็นการตอกย้ำว่าประเด็นการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์หรือที่เกี่ยวข้องนี้มันมีความอ่อนไหวมีความเซนซิทีฟเราเรียกร้องให้กลับมาคุยกันและเยียวยากันเบื้องต้นโดยการที่นิรโทษกรรมรวมคดี112แต่กลับไม่ได้รับการตอบรับ มันก็นำไปสู่ความน่ากังวลว่าในอนาคตมันจะเกิดความขัดแย้งหรือความรุนแรงได้นะคะเราคิดว่ามันยังไม่ได้เกิดสิ่งนั้นนะคะแล้วก็ มันควรจะแก้ไขได้นะคะต่อให้ในรัฐบาลนี้ร่างนี้จะผ่านไปนะคะโอกาสหน้าฟ้าใหม่รัฐบาลใหม่เราก็อาจจะเสนอกฎหมายเข้าไปใหม่ก็ได้นะคะและในระหว่างนี้เราก็ยังเรียกร้องศาลให้สิทธิในการประกันตัวกับคนที่ ยังอยู่ในเรือนจำนะคะ33คนใน56คนเนี่ยยังคดียังไม่สิ้นสุดนะคะพวกเขามีสิทธิ์ได้รับการประกันตัวอยู่แล้วโดยที่ไม่ต้องแก้ไขกฎหมายด้วยซ้ำนะคะวันนี้เราอยากส่งเสียงไปถึงสมาชิกวุฒิสภาเนาะเราอยากส่งเสียงไปถึงสภาผู้แทนราษฎรนะคะยังมีโอกาสในการแก้ไขกฎหมายร่วมกันนะคะแล้วก็เราอยากส่งเสียงถึงศาลยุติธรรมนะคะถึงศาลฎีกาด้วยว่าให้สิทธิประกันตัวนะคะคุณไม่จำเป็นต้องแก้ไขกฎหมายเลยแต่ว่าให้สิทธิประกันตัวทำในสิ่งที่สมควรทำนะคะ33คนใน56คนให้สิทธิประกันตัวให้พวกเขาปล่อยออกมานะคะคดี110นะคะโทษ16ปีขั้นต่ำเอกชัย21ปียังต่อสู้อยู่ในศาลฎีกาแต่เขาไม่ได้รับสิทธิประกันตัวนะคะเขาจะมาดูคลิปดูภาพถ่ายดูหลักฐานกับทนายนะคะไม่สามารถดูได้เพราะเป็นภาพเคลื่อนไหวนะคะแล้วคุณ ขังเขาไว้แล้ว16ปีคุณจะ เราคิดว่านี่คือสิทธิพื้นฐานและเรามารวมกันวันนี้เพื่อเรียกร้องสิ่งนี้นะคะปล่อยเพื่อนเราค่ะแล้วก็ขอให้ทุกคนร่วมกันต่อสู้ต่อไปนะคะเราคิดว่าความหวังของทุกคนอยู่ที่ประชาชนนะคะถ้าเรายังยืนยันเราต่อสู้และเราก็จะวิ่งไปด้วยกันต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะทุกท่านคะในวันนี้นะคะเราย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่าที่เราต้องมารวมตัวกันนะคะเพราะว่าเมื่อวานค่ะสภาเลือกที่จะทิ้งนะคะ56 คนอย่างน้อย56 คนไว้ข้างหลังนะคะเมื่อวันที่มีประชุมสภานะคะเขาได้โหวตกันไปนะคะแล้วเขาเลือกที่จะทิ้ง56 คนนะคะอย่างน้อย56 คนที่ถูกขังอยู่ในเรือนจำไว้ข้างหลังนะคะแล้วก็เลือกที่จะปลดหนี้ให้กับเสื้อเหลืองนะคะทั้งที่คดีของพวกเขาเหล่านั้นนะคะจริงๆก็เป็นถ้าจะบอกว่าเป็นการแสดงออกทางการเมืองนะคะคดีของเพื่อนๆเราที่ถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำณตอนนี้ก็เป็นคดีการแสดงออกทางการเมืองเหมือนกันนะคะแต่ทำไมนะคะทำไมถึงไม่ได้รับการนิรโทษกรรมเหมือนกันนะคะพรบสร้างเสริมสังคมสันติสุขนั้นมันไม่ได้สร้างเสริมสันติสุขสังคมสันติสุขจริงๆนะคะ มันไม่ได้สร้างเสริมสังคมสันติสุขอะไรเลยเพราะว่ามันทิ้งคนกลุ่มหนึ่งที่พูดความจริงที่ตั้งคำถามที่แสดงความเห็นในฐานะประชาชนไว้ข้างหลังนะคะและก็ทิ้งเพื่อนๆเราหลายคนที่ยังถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำไว้ข้างหลังเช่นเดียวกันนะคะ วันนี้นะคะเรามายืนยันว่าถึงแม้สภาจะไม่ผ่านร่างที่มันจะรวม112และ110เข้าไปด้วยแต่เรายืนยันว่าเรื่องของสิทธิในการประกันตัวค่ะเป็นเรื่องพื้นฐานที่ ยังไงก็ตามพวกเขาที่ถูกขังอยู่จะต้องได้รับนะคะมายไม่อยากพูดว่าอย่างหลาย ๆ คนที่ได้รับสิทธิ์ในการประกันตัวออกมาเป็นเรื่องของโชคนะคะมายไม่อยากพูดว่ามันเป็นโชคเพราะมันไม่ควรเป็นเรื่องของโชคแต่มันควรเป็นเรื่องขั้นพื้นฐานที่ทุกคนจะต้องได้รับการประกันตัวออกมาต่อสู้คดีเหมือนกันนะคะ คนที่ถูกขังอยู่ต้องได้ถูกปล่อยตัวออกมาใช้ชีวิตได้ต่อสู้คดีอย่างเต็มที่ถ้าหากว่าไม่มีสิทธิ์ประกันตัวนะคะเราไม่รู้เลยว่าเราจะได้เจอหน้าเพื่อนอีกหลายๆคนอีกกี่ปีบัตบาส50 กว่าปีพี่อายกัน8 ปีกว่านะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย วันนี้เรามายืนยันกันว่าสิทธิในการประกันตัวจำเป็นจะต้องเกิดขึ้นในเมื่อสภาไม่เอาเพื่อนๆหลายคนไปด้วยนะคะไปสร้างสังคมสันติสุขด้วยกันเราก็ต้องยืนยันกันว่าสิทธิในการประกันตัวต้องเกิดและถ้ารอบหน้าเราสามารถที่จะยืนยันได้ว่าต้องรวม112และ110เข้าไปด้วยเราก็จะยืนยันอย่างหนักแน่นค่ะว่ายังไงก็ต้องรวมแน่นอนค่ะ
ขอบคุณครับทุกท่านครับพร้อมไม่พร้อม พร้อมไม่พร้อม ทุกท่านครับสภาชุดนี้ได้บอกแล้วว่าเขาไม่ให้เพื่อนเราออกมาใช่ไม่ใช่ ยอมไม่ยอม ทุกท่านครับสภาชุดนี้ยังไงเขาอยู่อีกไม่นานแล้วครับ เขาอยู่อีกไม่นานแล้วเรามีกำหนดเวลาแล้วว่ายังไงเราต้องเลือกตั้งใหม่ 29 มีนา 69 สำหรับพรรคที่วันนี้โหวตให้เพื่อนเราออกมาแต่ยังแพ้เดินไปมีนาปีหน้าเราเลือกไม่เลือก พรรคที่พร้อมช่วยเพื่อนเราออกมาเราจะเลือกไหมครับ ส่วนพรรคการเมืองที่วันนี้โหวตช่วยเสื้อเหลืองแต่ให้เพื่อนเราอยู่ในคุกต่อไปปีหน้าเลือกไหมครับ ปีหน้าเลือกไหมครับ เพราะฉะนั้นเรามาวันนี้เพื่อบอกดังๆพร้อมกันเราจะไม่หยุดนิ่งเราจะวิ่งเพื่อเพื่อนเราใช่ไม่ใช่ มีป้ายชูป้ายมีนิ้วชูนิ้วมีป้ายชูป้ายมีนิ้วชูนิ้ววันนี้เรามาพร้อมกัน
ทุกคนนะคะยกป้ายขึ้นกันแล้วค่ะ
เราบอกว่าความอยุติธรรมอยู่ที่สภาความอยุติธรรมอยู่ที่ศาลแต่ไม่ได้อยู่กับเราเรายังพร้อมที่จะบอกดังๆว่าปล่อยเพื่อนเรา ปล่อยเพื่อนเราปล่อยเพื่อนเราวิ่งเพื่อ วิ่งเพื่อ วิ่งเพื่อ Run 2 Free Run 2 Free Run 2 Free โอเคขอบคุณครับ
มีป้ายชูป้าย มีนิ้วชูนิ้วนะคะ วิ่งเพื่อเสรีภาพ เดี๋ยวเราไปเช็คกันนะอุทธค่ะ